คู่หูคู่งามถามปุ๊บตอบปั๊บ
กับเคล็ดลับล้างซวย
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวรู้กันว่าจะล้างยังไงอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ
คู่หูคู่งามนะคะ
คู่งามจ้า เปิดตัวกันแบบคึกคักหน่อย
คึกคักหน่อยวันนี้
ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ <laughs> รีบไปไหนเขาเรียกกระตุ้นตัวเอง
ใช่
เดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับแต่เมื่อกี้จะหลับไม่ได้เพราะเมื่อกี้มีสายจากคุณพ่อผมเห็นก่อนเข้ารายการเขาโทรมาถามเรื่องอะไรผมเกี่ยวกับงามใช่ไหมเรื่องอะไร
เดี๋ยวหลับ ใช่ค่ะ เขา โทรมาถามว่า
อืม
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์งามไปแล้ว ฉีดไปหนึ่งรอบแต่ตอนนี้เจอปัญหาหนอนกอและก็โรคแมลงลง
อืม ยังไง อืม
เพราะเราไม่สามารถคาดคะเนกับสภาวะของสภาพอากาศได้
อืม
ถ้าใส่ยาฆ่าแมลงได้ไหม
อ่ะ
บอกไปตรงนี้เลยนะคะว่าใส่ได้
ครับ
แต่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงหลังสุด และต้องลดอัตราส่วนของยาฆ่าแมลงลงครึ่งหนึ่งของฉลากนะคะ
อืม ครับ อืมนะอันนี้ก็บอกทั่ว คนผมว่าไม่ใช่จะมีแค่คุณพ่อหรอกที่สงสัยเรื่องนี้น่าจะมีเกษตรกรอีกหลายท่านนะฮะที่กำลังประสบปัญหานี้หรือเอ๊ะอ๋อแต่โทรมาดีมากครับสงสัยตรงไหนคือบางทีเราดูข้างขวดก็ไม่มีบอกหรือไงถามแอดมินหรือโทรมาเนี่ยเข้าพี่กล้วยเฉย
ใช่ค่ะ ค่ะ ดีมาก ข้าวหมอกล้วยเลยเมื่อกี้
กล้วยเฉย
ค่ะ
เกือบจะได้รับกันตอนตอนตรงนี้แล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยตรงนี้ราคาโปรโมชั่นครับงามหนึ่งและงามสองงามหนึ่งฝาเขียวงามสองฝาทองนี่ผมยอมให้บังหน้าผมเลยนี่เพราะราคาดีมากตอนนี้ราคาโปรโมชั่นครับพี่น้องจ๋าไปจัดไปครับคู่เดียว
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าซื้อสองคู่หรือสองชุดก็
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย แต่เราแถมให้เลยอีกหนึ่งชุดตรงหน้าผมเนี่ยนี่เลยฮะแถมทั้งหมดนี้หกขวดในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นโทรมาด่วนๆครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หกจ้ะ จัดไป
ค่ะหรือแอดไลน์ก็ได้นะคะ แอดไลน์เกษตรงาม
นะ
ใช้ได้กับทุกพืชนะคะ ย้ำนิดนึง
เออ
มีหลายท่านสงสัยว่าใช้ได้ไหมกับยาง
ย้ำหน่อย
ใช้ได้ไหมกับปาล์ม
ปาล์ม
ใช้ได้ไหมกับสละทุเรียนนะคะใช้ได้หมดทุกพืชเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม ครับ
แต่อัตราส่วนจะใช้ไม่เหมือนกัน
ใช่
จะมีบอกข้างฉลาก แต่เราจะมาบอก
อ่ะ
กันคร่าวๆก่อน
เอาคร่าวๆก่อน
ค่ะ ถ้าพืชหลัก พืชหลักได้แก่อะไรบ้าง
อืม
ข้าว
ข้าว
มันอ้อยนะคะ พืชยืนต้นผลไม้ทั้งหลายแหล่
อืม ครับ
ใส่อัตราส่วนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ
อืม
ใช้งามนะคะ งามหนึ่งงามสองอย่างละ สิบ ซีซี
ครับ
เวลาคุณผู้ชมผสมนะคะ ให้ใส่งามสองฝาสีทองก่อนเสมอแล้วก็ตามด้วยงามหนึ่งนะคะ
ครับ
เวลาใช้ใช้คู่กันเลย ไม่ต้องแยกใช้นะคะ
ไม่ต้องแยกใช้นะ
เพราะว่างามสองเนี่ยที่ให้ใส่ก่อน เพราะมีสารดูดซึมในตัวสารจับใบนั่นเอง
อืม
คุณไม่ต้องไปหาสารจับใบมาใส่แล้ว
ไม่ต้องเพิ่มเนาะวุ่นวายไปอีก
ไม่ต้องเพิ่มแล้ววุ่นวายนะคะ และก็งามหนึ่งใส่ทีหลัง เพราะงามหนึ่งมีสารเคลือบใบ
อืม ครับ
นะคะ มีคำถามมีหนึ่งคำถาม
ครับ
ที่คุณดินหยดทดลองอะค่ะ คุณผู้ชม
เออ
ทำไมถึงหยดงามสอง
<laughs> อ่ะ
ไม่หยดงามหนึ่ง
ครับ
งามสองเขามีตัวดูดซึม แต่งามหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมไปหยดเขาไม่ซึมหรอกค่ะคุณผู้ชมเพราะเขามีสารเคลือบใบ
เออ เขาไม่ซึมครับ ใช่
ตัวนี้เคลือบป้องกันแมลงได้นะคะ
อืม
เราก็เลย
ต้องใช้คู่กัน
ต้องใช้คู่กัน
นะครับก็จะก็จะส่งเสริมกันใบก็จะเขียวใบก็จะเงาที่สำคัญดูดซึมเร็วด้วยนั่นเองนะฮะหลายท่านอาจจะเปิดมาช่วงที่ไม่เข้ารายการแล้วใช่ไหมก็จะเป็นสปอร์ตผมหยดใส่ใบตองนะฮะ
นำมาใช้คู่กัน ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ที่หัวเป็นแบนนะฮะที่หัวเป็นแบนอยู่นะฮะนี่ <laughs> ผมก็วิจารณ์นั่งวิจารณ์ตัวเองจริงผมอยากกลับไปแก้ไขตรงนั้นบ้างไม่เป็นไรที่คุณต้องโฟกัสคือประสิทธิภาพของงาม
ใช่ค่ะ
มันซึมเร็วจริงนะคุณ
มันซึมไวจริง
คือตอนแรกอะถ้าถ้ายังไม่ใส่งามสองอะเขาก็จะกลิ้งตอนที่เป็นน้ำเฉยๆเขาจะกลิ้งอยู่บนใบตองที่เขาใบตองอ่ะมันจะมีเหมือนมีแว็กเคลือบ
ๆค่ะ
มันจะซึมยากมากแต่พอใส่งามหนึ่งงามสองปุ๊บซึมเร็วเห็นเห็นเลยมันจะกระจายแบบ ซึมทันทีเลยอันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเลยนะ
ใช่
นะจัดไปครับจัดจากกันไปย้ำอีกทีว่างามของเรานะครับงามหนึ่งงามสองนะเป็นสารอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นไม่ต้องกลัวดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็มไม่ต้องกลัวเลยดินดีขึ้นด้วยอย่างแน่นอน
ไม่ต้องกลัวใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฉีดลงดินก็ได้ฉีดทางใบก็ได้นะคะฟื้นฟูต้นหมดเลย
อืม ใช่ อืม แล้วยุคนี้เขามีวิธีการฉีดพ่นหลากหลายมากถ้าเป็นบ้านๆเลยก็ใส่บัวรดน้ำก็ได้น่าจะลดโคนต้นอย่างที่พ่อแม่หลายท่านเอาไปลดกันนะฮะได้เหมือนกันรวมไปถึงฟ็อกซี่
ค่ะ ค่ะ ฟ็อกซี่ก็ใส่ได้
ฟ็อกซี่ที่คุณไว้สำหรับฉีดผ้าเนี่ยฟึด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 ได้เหมือนกันรวมไปถึงตอนนี้ก็มีอะไรล่ะมีแบบสะพายอันนี้ทั่วไปอยู่แล้วแบบโดรนทุกวันนี้แบบโดรนแพร่หลายมากหรือเป็นเรือพ่น
เรือพ่น
แบบคุณปลูกแบบเขาเรียกว่าเป็นร่องน้ำใช่ไหมเป็นแปลงเป็นแปลงเดี๋ยวนี้ก็ได้หมดเลยหรือคุณมีวิธีแปลกใหม่ยังไงลองสอบถามกับทีมงานเข้ามาได้
ค่ะ แต่แม่ใช้แบบนี้นะคุณผู้ชม
แม่คุณทำยังไงอ่ะ
<laughs> แม่เขาบอกว่าเขาขี้เกียจ ใส่ใส่ใส่น้ำผสมเขาไปเอาเอาสลิงอะหยดแล้วก็ใส่ฉีดเลยเพียวๆเลย
อืม อืม อย่างนั้นเลยเหรอ
ฉีดงามนี่แหละ
ได้ไหมอ่ะ
ได้แม่บอกว่าได้ก็ฉีดไปไปฉีดตอนที่ฝนตกใหม่ๆมันจะชุ่มกว่าเดิม
อืม นะแต่อย่าลืมนะฮะงานของเราเข้มข้นมากดังนั้นบางคนบางคนเออบางคนไม่เข้มเทไปแบบสองขวดหมดเฮือกเดี๋ยวนี้
นะคะ ใช่ ใส่นิดเดียวจริงๆไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
<laughs> เพราะขวดนึงอ่ะห้าสิบไร่เราทำมาเพื่อห้าสิบไร่ขวดเดียว
จริงคือแบบเรา
อันนี้จริง
เราทำเนี่ยขวดแค่นี้ก็จริงนะคะหนึ่งเลยการจัดส่งสะดวก
อืม ใช่
คุณผู้ชมได้ของไปแล้วเนี่ยพกพาไปไร่ก็สะดวกนะคะแล้วก็มันเข้มข้นจริงๆไม่ต้องใช้เยอะนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นผล
ใช่ ใช่ อ่า อืม
เราทดลองเราผ่านการวิจัยมาแล้วที่สำคัญเราซื้อลิขสิทธิ์นะคะมาจากเมืองนอกนะ
ครับ ใช่
บินตรงมาจากอเมริกาเลยนะคะ
มาเปิดตัวที่ไทยฮะที่รายการเรานี่แหละครับที่คุณผู้ชมเห็นกันเนี่ยใครซื้อไปแล้วดีก็ช่วยบอกต่อ่ด้วยจะขอบคุณมากๆนะฮะที่สำคัญถ้าคุณสนับสนุนเราย้ำอีกทีนะฮะว่าถ้าคุณสั่งซื้องามเราก็จะเรียกว่ารัฐจะเรียงคิวดูดวงให้ด้วยนั่นเองเดี๋ยวนี้อย่าลืมว่าเรามีสดแล้วด้วย
ใช ค่ะ มีไลฟ์สดแล้วนะคะคุณผู้ชม
ไลฟ์สดคุณสามารถดูเราสดๆแล้วโอ้โหดูดวงกันอุตลุดเลยแต่แต่ย้ำอีกทีว่าถ้าใครสั่งซื้องามอ่ะก็จะได้ดูก่อนและการจะเรียงคิวตามลำดับ
โอ้โห ทีมงานส่งสายมาก่อนเลย
อืม จะปุ๊บปั๊บก่อนนั่นเองนะฮะย้ำอีกที ศูนย์ แป แปดสอง สี่สี่สอง สามหกสองหก หรือแอด KasetNgam นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องมูมูของเราบ้างดีกว่า
ค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกไปว่าเคล็ดลับการเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ล้างซวย
ล้างซวยเรื่องความซวยเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครคุณผู้ชม
ซวยซ้ำซวยซ้อน
ซวยซ้ำซวยซ้อนบางคนคุณผู้ชมเคยไหมแบบอาบน้ำแต่งตัวหล่อเลยเดินออกไปนอกบ้านสามสี่เก้านกขี้ใส่หัวเป๊ะเต็มข้อเลยคราวนี้กลับเข้าบ้านไปล้างล้างไปล้างขี้นกขี้นกอีกนี่มีอยู่หนึ่งเคสผมไปดูข่าวมา
ใช่ ค่ะคุณดิน
อันนี้คุณเมื่อวันก่อนคนจีนสาวจีนซื้อรถเทสลารถเทสลารถไฟฟ้าแพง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 คุณแล้วก็จั่วหัวว่าซื้อมาแค่สี่เดือนเหลือแต่ซากผมก็เอ๊ะทำไมอ่ะเครื่องมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่ายี่ห้อนี้ก็ไม่ค่อยมีนี่ไปอ่านดูโอ้โหซื้อมาวันแรกโดนเด็กเอาเหรียญมาขูด
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เขาก็เอ๊ะสงสัยมันซวยต้องไปเพิ่มหน่อยเขาก็ไปเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู
อ๋อ
อ่ะวันรุ่งขึ้นยังไม่ทันไรเลยอาทิตย์ต่อมา กำแพงกำแพงที่จอดรถล้มทับใส่รถ
โอ้โห
ทำไมมันชีวิตมันจะซวยสุดท้ายไม่เหลืออะไรเหลือซากยิงอยู่ได้สี่เดือนรถแทบจะไม่ต้องขับเลย เนี่ยคนแบบนี้คือซวย
ซวย ซวยซ้ำซวยซ้อน
ซวยจริงๆคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวิธีล้างซวยผมว่าแต่ละคนน้องพี่กล้วยจะมีอัตราความซวยที่ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
บางคนซวยเช้าเย็นดีขึ้นบางคนก็ซวยกันทั้งปีเลยปีชงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมามาดูวิธีง่ายๆที่เราจะแก้ซวยกันดีกว่า
อันดับแรกเขาบอกอันนี้อิงมาจากวิทยาศาสตร์เลย
อืม
เขาบอกว่า
เออ
ถ้าเราซวยแล้วเนี่ยให้มองโลกในแง่ดีก่อน
อืม อืม
และคิดว่าจะไม่ซวยแล้ว
อ่าอ่ายังไง
บางคนจะถอนหายใจซวยแล้วต้องซวยอีก
อืม
หนึ่งเลยความคิดต้องเปลี่ยนก่อน mindset ต้องเปลี่ยนนะคะอันนี้คือใช้ได้จริงและก็เห็นผล
เปลี่ยนความคิดก่อน อืม อืม
มองโลกในแง่ดี แง่บวก
อ่า
อันดับที่สองก็คือพึ่งทางไสยศาสตร์เลยมูเลย
อ่ะ
เขาบอกว่าต้องหมั่นทำบุญ
อ่ะ อืม
หมั่นทำบุญจิตต้องเป็นกุศล
อืมอืม
สร้างความดีและไม่เบียดเบียนคนอื่น
ครับ
คือพึ่งทางบุญทางธรรม
อืม เออ ผมว่าถ้าถ้ามองในแง่ของแบบวิทยาศาสตร์ควบคู่กับการไปทำบุญด้วยก็คือจิตใจเรามันก็จะแจ่มใสขึ้นเหมือนมีเหมือนถ้าซวยแล้วเหมือนตั้งสติเรียกสติกลับมาแล้วก็เริ่มใหม่นั่นเองนะฮะการเข้าวัดจะดีอย่างหนึ่งการเข้าวัดคือสงบ
ถูกต้อง ใช่
ร่มเย็นแต่อย่าไปเข้าวัดช่วงช่วงงานบวชนะก็จะคึกคักหน่อยอันนั้นจะจะจะสงบยากหน่อยบางวันโอ้โหนะฮะมาเนี่ยเหมือนกันก็คือวิทยาศาสตร์เดี๋ยวก็ควบคู่กันด้วยนะ
ค่ะ ใช่ ต้องควบคู่กันนะคะ
เออ
ที่สำคัญเนี่ย เหมือนเมื่อกี้คุณดินพูดว่าปีชง
ครับ เออ
ปีชงเนี่ยทุกคนจะอคติมาก ถ้า
อืม
ถ้าคุณเกิดตรงกับปีพศและชงปีนั้น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
รอบชงพอดีอ่ะ
คุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้เลย
เออ
คุณไม่กล้าเปลี่ยนไม่กล้าทำอะไรเลย
อืมอืม
เป็นคนคนหนึ่งนะคุณดินแม่หมอปีนี้ปีชงนะ ในตามหลักโหราศาสตร์ชง
อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะเกิดปีละกา
อืม อืม
แต่ไม่เห็นจะชงเลย เพราะอะไรเพราะเรามอง
อ่ะ
mindset ที่เปลี่ยน
อืม
ชงและต้องดี อันนี้คือต้องย้ำตัวเองนิดนึงนะคะ
อืม เขามีชงดีชงไม่ดี
ใช่และพยายามหมั่นทำบุญก่อนจะซวย
อืมอืมอืม
ให้ทำบุญตลอดนะคะ คุณดีอยู่แล้วทำบุญเยอะๆชำระหนี้สงฆ์ให้ทานคนอื่น
อ่า อืม
ให้ชีวิตใหม่นะคะ ให้คำพูดเขา
อืม อ่า
มันจะไม่ชงแน่ ซวยก็ซวยไม่สุดเขาบอกนะคะอัน
อ่า คือเราไม่รู้หรอกจะซวยเมื่อไหร่ดังนั้นทำเผื่อไว้ก่อนเลย
ทำเผื่อไว้ก่อน
ทำให้มันเป็นกิจวัตรใช่ไหมพี่กล้วยแบบว่าช่วยเหลือใครเดี๋ยวนี้ทำบุญมันง่ายนิดเดียวเราไม่ต้องบางทีไม่ต้องไปวัดหรอกได้หมด
ใช่ โอนเลย
โอนได้เดินไปเจอตู้บริจาคได้
ค่ะ
ได้หมดเดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับคุณผู้ชมนะหมั่นทำบุญอ่ะ
ค่ะ
ต่อไป
ต่อมาเขาบอกว่ากราบขอขมาบุพการี
อุ้ยอันนี้เราย้ำกันบ่อย
อันนี้ย้ำกันบ่อยแล้วก็ใช้ได้บ่อย
บ่อยมากบ่อยมาก
แม่หมอก็ใช้นะวันนี้นะ โอนเลย
อืม
โอนไวกราบไม่ได้ก็คือโอนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกราบกราบกราบด้วย
กราบออนไลน์
กราบด้วยสัญญาณ ห้าจี นะฮะ
ใช่ กราบออนไลน์
กราบแทบเท้าคุณพ่อคุณแม่ด้วยบัญชีเข้าไป
ด้วยบัญชีเลยโอนปุ๊บ
อืมเป็นไง
โอนปุ๊บ ถามนะวันนี้คุณนินจะเมาส์นะ
อืม
เมาส์แม่ หมอแม่เนี่ยอวยพรให้หน่อยวันนี้ถ่ายรายการ
อืม อืม
แม่บอกว่าไง
ยังไง
คิดดีก็ต้องได้ดี ถ้าคิดไม่ดีก็ได้ไม่ดีแหละ
อันนี้แม่คุณหงุดหงิดอยู่หรือเปล่า
ไม่ แม่พูดแบบนี้ตลอด แม่เป็นคนแบบนี้ตลอดนะคุณดิน
<laughs> เดี๋ยว อ่าอ่า
ต่อให้หงุดหงิดหรือไม่หงุดหงิด
อืม
คือไม่เคยแบบอวยพรเยอะ
อืมอืม
เขาเขาสอนตลอดว่าให้เป็นคนดี
อืม อืม
ทำอะไรต้องสุจริต ขอแค่นี้
อ่าใช่
แล้วแบบเขาบอกว่าถ้าคิดดีนะ ก็ชีวิตได้ดี
ใช่
แต่ถ้าคุณคิดไม่ดีนะ คุณได้ไม่ดี ต่อให้อวยพรแทบตาย ต่อให้
อืม
ต่อให้ฉันอวยพรเธอ แม่บอก ต่อให้แม่อวยพรเธอแทบตาย แต่เธอคิดไม่ดีกับคนอื่น ชีวิตเธอก็ตกต่ำแหละ
ใช่อันนี้
แบบนี้เลยนะแม่ เราเป็นคนแบบนี้จริง
อันจริงๆ ถ้าเราไม่คิดดีไม่ประสงค์ดีกับคนอื่นนะเนาะมันก็ไม่ดี
ๆใช่ มันก็ไม่ดีนะคะ
นะครับไปต่อไป
หรือถ้าใครอยู่ใกล้อยากให้กราบนะ
เออกราบได้กราบฮะ
กราบได้กราบนะคะ
กราบจะไม่บางทีถ้าหามาลงมาลัยอะไรไม่ได้ก็เปล่าๆเลยกราบกอดเขาหน่อยอะไรใด
กราบอย่างเดียวเปล่าๆเลย ใช่
ถ้าเขายังดูยังดูฉุนเฉียวอยู่ก็อย่างที่บอกไปก็เหน็บเหน็บไปสักสักใบหนึ่งสองใบอะไรเงี้ย
แล้วจะมันจะดีมาก
<laughs> รอเล่นนะรอเล่นนะคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้หวังอะไรกับเราหรอก
หวัง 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 ไม่หวังไม่เป็นไม่
คุณไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาฟังดูกันอยู่
ไม่ใช่ คุณพ่อคุณแม่ต้องต้องหวังทุกคนแหละ
นิดเขาเรียกนิดนิดหน่อยหน่อยพ่อแบบ
ใช เขาหวังทุกคนเลย ถ้าไม่หวังเป็นไปไม่ได้หรอก
เออทำให้เงินเงินทองก็อย่างที่บอกไปก็หอบอ่าของที่เขาชอบขนมผล่ไม้นะฮะแล้วก็เหน็บสักใบหนึ่งไป
ใช ใช่ ทุกคนหวังหมด อันนี้พูดเลย ไม่มีใครไม่หวัง เรายังหวังจากคนอื่นเลยคุณดิน
<laughs> นิดนิดหน่อยหน่อยเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นแตะเอียใช่ป่ะเป็นแบบว่าเหมือนตรุษจีนนะก็มีซองมีอะไรเออคุยเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ
นะนิดนึง
มันดีมาก
เออ
และชีวิตคุณจะดีมาก
คุณคุณ
มันจะหน้าแดงเห็นไหมวันนี้เปล่งปลั่งเลย
คุณคุณ คุณส่งทุกเดือนไหมคุณส่งทุกเดือนไหม
ให้ตลอด น้อยใจเมื่อไหร่โอนปั๊บ
ดีอ่ะ
เป็นคนแบบนี้จริงๆ
เออดีมากดีมาก
โทรมาแล้วแม่รู้ฉันเจิง ฉันร้องดีกว่า
เออ
ฉันได้ตังค์ <laughs> ล้อเล่น
เออ บ้าเดี๋ยวเขาฟังอยู่ล้อเล่นนะแม่นะ
แม่ฟังเลย
หยอกหยอกหยอกคุณกล้วยหลังไมค์เขาไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกเขาก็พูด
ไม่เราพูดจริง ต่อหน้ายังไง รับหลังก็อย่างนั้น
เออไม่ช่วยละ ไป
ไม่เป็นไรแม่เราเข้าใจ
ไม่เป็นไรแม่เข้าใจเนาะเข้าใจเข้าใจเขาเรียก
โอเค
ความรักแต่ละครอบครัวแสดงออกไม่เหมือนกัน
แต่แม่กับพ่อคือทำให้ทุกอย่างจริงๆนะสร้างฐานะสร้างที่ดินปลูกบ้านอะไรให้คือเรียบร้อยส่งเรียนจบปริญญาตรีโดยไม่ต้องกู้สักบาท
อืมอืม เนาะ อืม เนี่ย นะ
และเรียนเอกชนมาตลอดเลยนะภูมิใจมากที่แบบ
ยัง อืมอืมอืม
แม่แบบให้มายืนตรงนี้ได้เนี่ยเพราะพ่อกับแม่จริง
นะ จริงๆวิธีตอบแทนพ่อแม่มีอีกแบบร้อยแปดพันเก้าแล้วยังเหมือนตอนหนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปคือวิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ใช้หนี้พ่อแม่ใช่ไหมตอนนั้นที่เราใช้
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช้หนี้พ่อแม่นะคะ
เออเราไปหาดูฮะเดี๋ยวก็วนมาให้คุณได้ดูอีกแน่นอน <laughs> นะฮะติดตามนะครับเอาข้อต่อไป
ติดตามเลยติดตาม ต่อมานะคะก็บอกว่าหาเวลาไปถือศีลหรือปฏิบัติธรรม
อืม
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องไปวัดนุ่งขาวห่มขาวเลยสามวันเจ็ดวันไม่ต้องเลย
อืม อืม ทำยังไงได้บ้างอ่ะ
เขาบอกว่าแค่เราถือศีลห้าเนี่ยให้ได้สักชั่วโมงนึงต่อวันก็ดีแล้ว
โอ้โหเออพูดเหมือนง่ายนะพูดเหมือนง่ายคุณผู้ชม
พูดเหมือนง่ายมันยากนะคะ
หนึ่งชั่วโมงเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงต่อวันเขาบอก
อ่ะศีลห้าข้อมีอะไรห้ามฆ่าสัตว์ห้าม
ห้ามฆ่าตัดชีวิต
ห้ามลักทรัพย์
ห้ามลักทรัพย์ห้ามห้ามพูดโกหกห้ามผิดลูกเมียคนอื่น
ห้ามโกหก อ่ะ
ห้ามดื่มสุราเมรัย
ภายในหนึ่งชั่วโมงอ่ะเอาจริงคุณคุณทำได้ไหม
หนึ่งชั่วโมง ทำได้ไหมนั่นแหละ
เอาจริงอ่ะพอผมพอคุณมาบอกหนึ่งชั่วโมงนะผมรู้สึกห้าสิบห้าสิบขึ้นมาเลยนะ
เขาใช่ไง
เอาจริงนะแบบอ้าวไม่ดื่มสุราได้หนึ่งภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมทำได้ผมทำได้ผมทำได้ ไม่พูดปด เมื่อกี้เมื่อกี้พลาดอะไรไปบ้าง
ก็ได้ ไม่มี
บางทีเราทำอะไรมันไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ใช่
ฆ่าสัตว์เนี่ยสำคัญ
ตบยุง
เออจริงคุณบางทีมันไม่รู้นะจริงๆ เราถึงต้องมีการแผ่เมตตาให้กับสัตว์ที่เราบางทีมดสักตัวเราเดินไปเราไม่รู้หรอกเราเหยียบสิ่งมีชีวิตใดๆใต้พรมใต้ที่นั่งเราไม่รู้จริงๆเออหนึ่งชั่วโมงทำให้ได้ลองพยายาม
ใช่ นั่นแหละ ลองทำดู
เออนะฮะลองได้ได้เหมือนกันใช่ไหมอันนี้
ได้เขาบอกว่าทำได้เลยนะคะ
อืม
คือให้แค่ให้ได้วันวันละหนึ่งชั่วโมงก็พอ
อืมอืม
ลองทำดู
หรือถ้าทำได้แล้วจะไปสายแบบปฏิบัติธรรมคุณเคยไปไหม
เคยไป
เป็นไงบ้างกี่วันกี่วันต้องถามก่อนกี่วัน
เคยไปสามวันที่วัดถ้ำสุมโนพัทลุงลองลองหากันดูนะคะ
อืม ขั้นต้นก็ทำอย่างไรผมเคยได้ยินว่าเขาจะให้ปิดมือถือปิดวาจาปิดใดๆอย่างนี้เหรอิ
ใช่ป ดมือถือปิดวาจาแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดก็ต้องมอบตัวให้กับพระอาจารย์ก่อน
อืม อ่า
ตอนนั้นที่ไปทำนะแล้วก็นุ่งขาวห่มขาวกินกินมังสวิรัติกินเจเลยถือถือืศีลแปด
ครับ อ ม อ๋อ
ถือศีลแปดข้อ
ศีลแปดเลย
แต่ ตอนสองชั่วโมงแรกเราจะรู้สึกกังวลนะเพราะว่าเรายังจิตเรายังแบบ
อืมอืม ยังไม่นิ่งอะนะ
ยังไม่นิ่งพอเพราะโทรศัพท์อะคุณผู้ชมอยู่กับเราตลอดเวลา
มันเป็นเขาเรียกทุกวันนี้มันเป็นอวัยวะ
ใช่
อย่างที่สามสิบสามของเรามันงอกขึ้นมาเป็นอันหนึ่งแล้วนะ
ถูกต้อง แล้วนี่ไม่มีไม่มีโทรศัพท์เลย
อ่า
แล้วเหมือนกับว่าแบบ
กังวล
เหมือนกังวลอ่ะมันมีความกังวล
ใครจะโทรมาไหมนะแฟนฉันจะโทรมาไหมนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะ
ใช่ ประมาณนั้น
ผมสงสัยอย่างหนึ่งปิดวาจาก็คือไม่พูดกับใครเลยเหรอสามวัน
ถูก อันนี้คือ
แล้วสื่อสารกันยังไงอะ
พระอาจารย์เขาบอกเลยนะว่าไม่ต้องสนใจคนใกล้ตัวที่ไปที่ไปถือศีลพยายามสงบนิ่ง
อืม อืม
ห้ามแบบห้ามพูดเจาะแจ๊ะ
ห้ามไม่อยากเมามาเมาส์มอยกันเธอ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 
ไม่ได้ ไม่ได้เลยคุณดินไม่ได้จริงๆ
อย่างนี้ <laughs> ไม่ได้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 
ไม่ได้เลยนะ ตอนนั้นตอนนั้นคือเราเป็นคนที่แบบพูดเยอะอันนี้บอกเลยหมอกล้วยเป็นคนที่พูดมาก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 
อืม ใช่
พูดจนคนอื่นรำคาญและปิดวาจาเราก็แบบอะไรวะแบบต้องปิดยังไงอะไร
<laughs> เออ อึดอัดไหมอึดอัดไหมเหมือนเหมือนจะระเบิดออกมาไหม
ไม่ คนอื่นก็ไม่พูดเหมือนกันไงเราก็
อืม
ก็ต้องไม่พูด
คือเหมือนไปในที่ที่เขาอยู่ใช้กฎเดียวกัน
ใช่ ถูกต้อง
ดังนั้นก็น่าจะมีคนที่ชอบพูดชอบคุยเหมือนคุณอยู่ด้วยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยต่างคนเอออันนี้ผมชอบนะที่แบบมองคนคือปกติถ้าเราอยู่ในสังคมใช่ไหมอย่างเงี้ยผมก็เห็นเราเป็นเพื่อนก็เห็นว่าคุณเป็นเพื่อนแต่ถ้าไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ ใช่ เราก็ไม่พูด
ให้คิดว่าเขาไม่พูดเห็นเขาเป็นอากาศอยู่กับตัวเองนั่นเองอ่ะคือที่สอนคือให้อยู่กับตัวเองมีสมาธิกับตัวเองให้มากที่สุดนั่นเองโดยรวมแล้วสุดท้ายเลยการถ้าเรามีสติสติเราดี
ถูกต้อง ใช่ ดีดีมากจริง
จิตใจเรานิ่งอันเนี้ยดีสุดต่อให้เจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะเออ
ๆใช่ และเป็นเป็นเป็นสามวันที่ดีมาก
อืม อ่าอ่า
พอวันที่ที่สามไม่อยากกลับบ้าน
เอ้าไปถ้าอย่างนั้น
ตอน ไม่ใช่คือแบบรู้สึกว่าแบบเราชอบ
งอแง
แบบอารมณ์แบบนี้มากเลยในการแบบตื่นมาตีสี่ทำวัดกวาดขยะในวัด
อ่า อืม อืมอืม
ไปนั่งสมาธิในถ้ำแล้วก็มาปรุงอาหารกินเจกินมัง
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเออชีวิตเรามันมันมีแค่นี้จริงๆเลยนะแล้วแบบเดินไม่ต้องใส่รองเท้า
มันสงบขึ้น อืม อืม
เดินแบบได้เหยียบพื้นทรายเต็มเต็มที่อ่ะเต็มเต็มเท้าของเราอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ
เออ นะ อืม
มันสงบจริงๆมันทำให้เรามีสติ
ใจมันสงบเออ
แล้วก็ตอนนั้นกลับมานะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะฉลาดขึ้นเหมือนมันโล่งมันมันทำอะไรเรามีอะไรยึดติดแค่อย่างเดียว
เออ มันมองมันมองอะไรชัดขึ้นมองในแง่ของแบบว่ามองปัญหามองเรื่องราวต่างๆมันชัดเจนขึ้น
ใช่ ใช่และที่สำคัญนะคุณผู้ชม
นั่นเอง อืม
รักพ่อกับแม่มากยิ่งรักแม่มากรักแม่มากๆเลยนะอันนี้พูดจริง
อืม เหมือนมันมีเวลาทบทวนเนาะ
ทบทวนแล้วเราจะรักแม่เพราะเขาจะสอนเราในการคลอดเลยนะให้ดูวิดีโอคลอดแล้วก็เขาจะพูด
อืม อืม อ่าอ่า
ถือถือเทียนนึกออกไหมแล้วไม่มีใครไม่ร้อง
อ่าอ่า อ่าเอาไม่เดี๋ยวอ่ะดูดู
ร้องทุกคน
เรื่องเรื่องดูวิดีโอคอลนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเมาส์กันเบรกหน้ามาเมาส์กันเบรกหน้าอ่ะตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
มามาว่าเบรกหน้า อย่าลืมนะคะสั่งงาม
คู่หูคู่งาม